เราเนาะ เขามาช่วยเราเราก็ต้องไปช่วยเขา นะครับอันนี้เป็นพุ่มของโอ้ หวัดดียายแดงยาสุกเนาะจำแม่นๆเลยละ ช่วยการต้อนรับหน่อยเนาะ เดี๋ยวคุณช่วยยกไปที่นู่นเนาะ เดี๋ยว มากันกี่คนกี่ท่านแล้วเนี่ยหวัดดีค่ะยายมะลิ สองคนพี่น้องนี่แหละโอ้เห็นล่ะ เนาะแข็งแรง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วรถใครมาล่ะ ฮะ หรือขับรถยนต์มาเอง ไม่เก่งจริงอ่ะ เหรอแล้วเจ้าเงินไปไหนอะเลี้ยงควาย ไปโน้นเลยฮะโน้นเลยเนาะอันนี้เป็นพุ่มเงินจากบ้านหลายกระร้องด้วยการนำของคุณแดงยาสุข หรือว่าเจ๊ต้อยลูกของอาเที่ยงอาแป้ง เนาะอันนี้น้องสะใภ้คุณมะลิ คุณมะลิทองเชื้อเนาะ เกิดเชื้อโทษทีเนาะเกิดเชื้อไม่ใช่ทองเชื้อเนาะเชื้อเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าเชื้อไหน นะครับแต่รู้ว่าเป็นเชื้อจูด้วง นะครับนี่คือเชื้อจูด้วงนะครับก็ พูดถึงคนเก่าคนแก่ก็ต้องปู่พันปู่สุขปู่เอ็มอะไรพวกนี้ นะครับเขาจะเป็น พี่น้องกันทั้งหมดอันนี้เป็นพุ่มของ คุณไพเราะเนาะท้ายบ้านนนทองน้องสาวของพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดเนาะตั้งเรียงกันไปเนาะ ช่วยดูแลอำนวยความสะดวกกันหน่อยก็แล้วกัน นะครับยังไงอย่าเพิ่งรีบกลับเนาะยายแดงเนาะยายต้อยกับยายมะลิอย่าเพิ่งรีบกลับเนาะวันนี้น่าจะอยู่กันทั้งวันช่วยการทำงานบางสิ่งบางอย่างให้บ้างก็แล้วกัน โทรศัพท์หน่อยสิ
เขา คุมว่าเขาให้มีกระดาษเขียนแล้วก็ปักไว้เขาจะได้จำได้
ไม่มีกระดาษเขียนนะ
อย่างนู้นก็ลุงนะไหนก็ลุงนะ แล้วก็ปักไว้
ลองโทรศัพท์หายายฉลวยดิ เนาะเป็นยังไงที่ยังไม่ได้เข้ามากันที่ศรีนวล เนาะลองโทรศัพท์ประสานงานไป เนาะพยายามใช้โทรศัพท์นะครับใช้รถใช้ลาวิ่งอะไรมันก็ลำบาก เนาะแล้วก็ยากทีนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนยังไงสิ่งของบางสิ่งบางอย่าง นะครับถ้าสามสีนี้ มีถาดรองรับไหมเอ่ย ถ้ามีแล้วเนี่ยเอาลงอันที่มันเป็นกระสอบก็วางล่างบ้างจะวางตรงไหนก็ว่าไป เนาะแต่ว่าบนโต๊ะก็คือให้มันเป็นอยู่ในถาด เนาะช่วยกันหน่อยก็แล้วกัน ช่วยดูด้วยเนาะ มอเตอร์ไซค์คันนี้ของใครเอ่ย เนาะช่วยขยับขยายไปไว้ทางด้านหน้าศาลาทางโน้นหน่อยเนาะยังไงก็ใครที่อยู่นานๆเนาะรถราก็พยายามจอดให้มันชิดๆให้มันในๆหน่อย นะครับให้มันชิดๆให้มันในๆหน่อยก็แล้วกัน นะครับจะได้ เป็นที่ให้มันกว้างขวางเนาะพยายามช่วยๆกันหน่อยก็แล้วกัน นะครับอะไรที่เป็นไปได้ นะครับอะไรที่ร่วมด้วยช่วยกัน เนาะทางโน้นเขาก็พยายามช่วยกันดูแล ท่านอาจารย์สมศักดิ์ที่ มาถึงแล้วแล้วก็กำลังเตรียมสถานที่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเรียบร้อยอย่างไรเนาะหลายสิ่งหลายอย่างท่านก็จะได้ให้คำแนะนำ นะครับด้วยการร่วมด้วยช่วยกันก็ยังไม่ได้โทรศัพท์ แจ้งไปยังบรรดา ท่านเจ้าภาพเนาะเจ้าภาพช่อฟ้า นะครับช่อเอกคงไม่มีปัญหาวันนี้มาใส่บาตรช่อที่สองเนาะของคุณสมบูรณ์ นะครับหรือว่าประธานท้ายบ้านเมืองทอง นะครับแล้วก็ยังไม่ได้แจ้ง สอบถามไปยังเจ๊หวังดีซึ่งเป็นตัวแทนของแม่ทองคำช่อที่สาม เนาะวันนี้เจ้าภาพช่อฟ้าทั้งหมด นะครับก็ได้ปรึกษาหารือกับท่านอาจารย์สมศักดิ์ไว้ว่าจะได้เชิญเจ้าภาพนะครับได้ไปจุดเทียนธูปที่โต๊ะบวงสรวงด้วย นะครับแล้วก็ เรียนเชิญท่านกำนันเรียนไว้เรียนเชิญท่านสจอเนกไว้ เนาะ.